Industry เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เทรนด์ในเรื่องของการก่อสร้างที่บอกครับว่าproperty เนี่ยมันเน้นเรื่องของความเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมองว่าอะไรที่วัตถุ ผลิตภัณฑ์ไหนที่มาช่วยให้การก่อสร้างมันเร็วขึ้น หนึ่งในนั้นก็คืออิฐมวลเบานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า demand จะดีมากๆ ตัวเลขเนี่ยผมจำ exactly amount ไม่ได้นะครับว่ามันอยู่ประมาณสักกี่ล้าน ตารางเมตรต่อปีที่มันมีความต้องการนะครับ แต่เชื่อว่าตลาดนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีความต้องการประมาณโตไม่ต่ำกว่าปี 20%นะครับ มีคำถามนะครับผมทวนอาจจะไม่ได้ยินว่าการลงทุน ITD เนี่ยในทวายนะครับมันจะมีผลต่อ ภาพ outlook ยังไงบ้างนะครับผมอัปเดตให้ฟังเลยกันพอดีเมื่อเช้าครึ่งเช้าไป ITD มานะครับ ภาพหลักๆเนี่ย backlog ประมาณสัก120,000นะครับเตรียมที่จะเซ็นประมาณสัก200,000นะครับ200,000 ล้านนะครับ มันมีผลดียังไงบ้างถ้าดูงบเนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่างาน ITD หลักๆจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นพวก โรงไฟฟ้านะครับที่ตรงนี้มีอายุค่อนข้างนานประมาณ18ปีเขาต้องเข้าไปพัฒนาอีกอันนึงก็คือพวกงานขนาดเล็กๆงานขนาดใหญ่ๆกว่าจะ return กลับมาคงประมาณสัก4ปีนะครับแต่สิ่งที่ผมพยายามมองคือว่างานสั้นๆเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ย ที่เขาเพิ่งรับรู้ไปก็คือ Fort Protection นะครับเขาได้โรจนะนวนครไปก็ทำเสร็จแล้วนะครับนั่นเป็นผลที่ทำให้ Margin มันเริ่มฟื้นขึ้นมาสิ่งที่พยายามตอบคำถามคือว่า Margin เนี่ยผมมองว่าธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ย มันน่าจะดีขึ้น เพราะว่าหนึ่งเนี่ย track ไปในอดีตนะครับกลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยต้องแย่งงานกัน งานรัฐบาลเนี่ย Margin slim มากๆ 5-10% แย่งงานนั่นหมายว่าก็ต้อง bid ให้ต่ำนะเพื่อจะได้งานนั่นหมายว่า margin แทบจะไม่เหลือเลย ในอดีตนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยงานมันมีเยอะมากมันไม่ต้องแย่งงานกันนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของผู้รับเหมาผมเชื่อว่า margin จะ maintain ได้ดีแต่ว่าตัวที่ boost เนี่ยคือตัว top line นะครับนั่นหมายว่า margin ไม่โตนะแต่ top line โตมันเลยทำให้ bottom line มันโตนะครับ อย่างตัว ITD ผมเล่าเรื่องทวายให้ฟังแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยคน ค่อนข้างสนใจเรื่องทวายว่าตกลงมันจะสามารถที่จะ go on ได้หรือไปต่อไม่ได้นะครับ ตัว ITD ตอนนี้ process เนี่ยอยู่ที่รัฐบาลแล้วนะครับเพราะว่า ในตัวทวายก่อนที่จะลงทุนเนี่ยมันต้องมีการสร้าง ท่าเรือ แล้วก็ท่าสร้างถนนเพื่อเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัว ITD เนี่ย วิ่งไปหาแบงค์ แบงค์ ไม่การันตีเรื่องสินเชื่อเพราะว่ามองว่า return IRR เนี่ยมันต่ำประมาณ 7% นะครับไม่คุ้มเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ตัวญี่ปุ่นครับต้องบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยสนใจในโครงการนี้มากนะครับแล้วก็ แนะนำให้ ITD ควรที่จะไปติดต่อรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลไทยไปขอนะครับกู้เงินจากรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น JBIC หรือ JICA อะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเงินลงทุนก้อนนี้ 7% เนี่ย มันฟรีสำหรับ รัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับเพราะตัวนี้ process เนี่ยผมเชื่อว่าคงรออย่างเดียวว่า บทสรุประหว่างสองรัฐบาลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ซึ่งถ้าเกิดขึ้นก็หมายความว่า โครงการนี้จะเกิดเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นผลบวกต่อ ITD เท่านั้นเร็วขึ้นครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เขาได้สัมปทานนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือต้องเคลียร์พื้นที่ ไอ้ตัวพันกว่าล้านที่เขาลงไปจริงๆ 2,000 ล้านแล้วนะครับ 2,000 ล้านตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ ทำถนน แต่ว่าไม่ใช่ perfect เท่าไหร่นะเพื่อขนสาธารณูปโภคขนถนนขนอุปกรณ์เข้าไปในไซต์งานแล้วอีกอันก็คือเรื่องของการ relocate คนที่อยู่ในนั้นออกไปนะครับคำถามคือว่า 2,000 นี้มันสูญเปล่าหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันคงเป็นเฟสเริ่มต้นเท่านั้นเองเพราะว่า หนึ่งเนี่ยถ้าเขาไม่ move มันก็ไม่สามารถที่ทำอะไรต่อได้นะครับแต่อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกครับว่า ถ้าดู จริงๆผมมีรูปทวายอยากจะให้ดูแต่ว่าผมบอกคร่าวๆแล้วกันมันจะเป็นการเชื่อมระหว่าง ทะเลอินเดียเข้ามาถึงภูมิภาคอินโดจีนเพราะสิ่งที่กำลังเกิดคือว่า ทุกคนจ้องที่จะมารวมตรงนี้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นถ้าตอนนี้เนี่ย สังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น สิงคโปร์ต้องการที่จะเข้ามาลงทุนในทวายหมดเพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นฮับจุดใหม่เพราะตรงนี้ถามว่าโอกาสที่จะไม่ได้มีไหมผมเชื่อว่าน้อยนะครับเพราะว่าใครที่เข้าลงทุนตอนนี้เนี่ยก็เหมือนว่า เข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เร็วในต้นทุนที่ต่ำกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ผมเชื่อว่าเกิดแน่ๆนะครับแต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ คืออย่างนี้ครับ <coughs> คือมันจะเป็น phase นะครับเป็น phase หลาย phase มันจะมีส่วนที่เป็นถนน นะครับกับส่วนที่เป็น port นะครับซึ่งเงิน ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลมาลงทุนเนี่ย ITD จะลดสัดส่วนลง ถึง 25% แต่ที่ส่วนอื่นๆนะครับ facility อื่นๆก็คือไม่ว่าจะเป็น industrial estate นะครับหรือว่า โรงไฟฟ้าหรือโรงอะไรต่างๆนะครับเขามีสัดส่วนการลงทุนอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็จะลดสัดส่วนการลงทุนตามพันธมิตรที่อยากจะมาถือ แต่ว่าเท่าไหร่เนี่ยคงต้องไปคุยกัน เพราะอย่างที่บอกครับว่าในส่วนการลงทุนในส่วนของ ถนน กับท่าเรือมันเป็นของถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นของ บริษัทที่ตั้งชื่อว่าทวาย เป็นบริษัทที่ ITD ตั้งบริษัทลูกเข้ามาครับตัวนี้ ใช่ครับก็ตรงนี้ก็จะ ลดสัดส่วนลงมานะครับเหลือ 25% นะครับ ไม่รัฐบาลใส่เงินเข้ามาครับ ก็เป็นรัฐบาลต่อรัฐบาล จริงๆไม่เพิ่มทุนนะครับก็คือ จริงๆ structure มันยังไม่ชัดเจนนะครับอันนี้ผมไม่กล้าพูดเพราะว่าตัว ITD เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปดูในพื้นฐานนะครับเพราะว่า ต้องบอกใน sector นี้เราดูอยู่2ตัวคือตัว STECON กับตัว CK เพราะเราสามารถ keep contact ได้อย่างวันนี้เนี่ยที่มีข่าวลงว่า จะประกาศข่าวดีจริงๆก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตลาดเหมือนกับ บังคับให้เขามาให้ information เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่า structure เป็นยังไงเท่าที่ผมทราบคร่าวๆก็คือจะเป็นเรื่องของการใส่เงินเข้าไปและทำให้สัดส่วนมันลงมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ถามว่าเพิ่มทุนจะเพิ่มทุนไหมเพิ่มทุนไหมเนี่ยเป็น option สุดท้ายนะครับถ้า key ของโมเดลของธุรกิจนี้คือว่าเขาจะนำเงินที่ได้จากการลดสัดส่วนในแต่ละ business BU ที่เขาจะขายนะครับแล้วก็มาลงทุนต่อ ซึ่งถ้าหา partner ไม่ได้ เงินที่จะใส่ก็ไม่มีอันนี้คงต้องเพิ่มทุนนะครับ ในอดีตผมเชื่อว่าจะมี นะครับเพราะว่าหนึ่งธุรกิจรับเหมาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ ต้องบอกว่าช่วยผ่านมาเนี่ยมันไม่บูมเลยแล้วก็มันมีการ เปลี่ยนถ่ายรัฐบาล ทำให้เรื่องของ cash flow เนี่ยอาจจะหายไปแต่ตอนนี้ที่ผมบอกครับว่างบรัฐบาลเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการได้งานเนี่ยนั่นหมายว่าคุณก็จะได้ cash advance เข้ามา cash advance เนี่ยเขาไปหมุน เพราะฉะนั้นถ้าดูสภาพคล่องเนี่ยผมเชื่อไม่มีแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเรื่อง gearing เนี่ย gearing ยังสูงอยู่ คือ DE ratio เนี่ยอยู่สูงกว่า 2.5 ก็เป็น concern หนึ่งที่ถ้าจะลงทุนใน ATT ก็อาจจะต้องระวังนะครับ ครับ